สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า วันนี้นะคะเราก็ได้สั่งของนะคะมาลงแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า หลังจากที่เราได้ไปดูนะคะ อุปกรณ์สร้างบ้านนะคะ ให้กับน้องช้างนะคะ ทั้งสามเชือกของเรานะคะ วันนี้ของก็ได้มาส่งนะคะ ก็มีเสานะคะ มีเสามีโครงสร้างนะคะ เสาเรามาครบแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าได้เสาครบแล้วนะคะ แต่ว่า โครงสร้างอาจจะยังไม่ครบนะคะ เราก็ทยอยนะคะ ทยอยนะคะ สั่งซื้อนะคะ หลังจากที่ได้คะแนน นะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ช่วยนะคะ สนับสนุนผลไม้ของคุณยายกับน้องช้างนะคะ ได้มาซื้ออุปกรณ์นะคะ แล้วก็ โครงสร้างนะคะ มา ทำบ้านให้กับน้องช้างนะคะ ตอนนี้เสามาแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า ทั้งหมดก็เก้าต้นนะคะ เสานะคะ มีเสาบ้านนะคะ ของน้องช้าง แล้วก็มีเสาไฟนะคะ เสาไฟห้าต้นนะคะ ก็ระยะทางไกลนะคะ เราต้องใช้ห้าต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ ก็กำลังทยอยลงนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ เข้ามาเมตตานะคะ ช่วยเหลือน้องช้างทั้งสามเชือกของเรานะคะ ได้มีบ้านมีร่มหลบแดดหลบฝนนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า อาจจะยังได้อุปกรณ์ไม่ครบนะคะ แต่ว่าเราก็ ทยอยลงมาไว้ก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าเราได้มากได้น้อยได้ยังอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ยังขาดอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ โครงสร้างนะคะ ก็ อาจจะขาดบ้างเล็กน้อยยังไม่ครบนะคะ โครงสร้างนะคะ แต่ว่าเสาครบแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าแล้วก็ นะคะ เสาไฟเสาบ้านนะคะ ได้แล้วนะคะ ก็กำลังทยอยลงนะคะ ก็สั่งมาจากในตัวเมืองเลยนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ไกลพอสมควรนะคะ ก็ ระยะทางนะคะ ก็ประมาณเกือบร้อยกิโลเลยนะคะ จากบ้านของเรานะคะ เพราะว่า แถวนี้ไม่มีนะคะ เสานะคะ เสาไม่มีนะคะ เราก็ต้องสั่งมาจากที่นู่นนะคะ แล้วก็ ไกลนะคะ มีค่าขนส่งนะคะ เราก็ได้โครงได้อะไรมาพร้อมเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ต้องหลายรอบนะคะ อาจจะอาจจะยังไม่ครบนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าแต่ก็ทยอยมาหานะคะ ตอนนี้ก็ยังรอช่างนะคะ เดี๋ยวถ้าได้เลิกนะคะ เราก็จะขึ้นเสานะคะ ขึ้นเสาไว้ก่อนนะคะ ก็ค่อยๆสร้างไปนะคะ ทั้งหมดก็เป็นสองห้องนะคะทำสองห้องน้องช้างสามเชือกแล้วก็มีกันศาสตร์ออกมานะคะเราก็ทำไม่ใหญ่นะคะเพราะว่าน้องช้างก็อยู่ด้วยกันทั้งสามเชือกได้นะคะเขา อยู่ด้วยกันได้นะคะไม่เหมือน ไม่ค่อยจะทะเลาะนะคะรักกันดีอยู่นะคะก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ จะได้ไม่เปลืองนะคะเพราะว่าใช้งบเยอะนะคะของก็แพงนะคะตอนนี้นะคะ
กำลังจะเก็บไป
ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะที่เมตตานะคะ ช่วยนะคะสนับสนุนผลไม้คุณยายกับน้องช้างของเรานะคะให้ได้มีคะแนนสร้างบ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ บางท่านก็ช่วยเป็นเสามานะคะ ที่ช่วยมาเป็นเสาก็มาก็มีนะคะ สองท่านนะคะได้สองเสานะคะแล้วก็ได้คะแนนจากตะกร้าผลไม้ด้วยนะคะ ที่ค่อนข้างจะแคบนะคะติดสายไฟติดรั้วด้วยนะคะนี่ เราก็ไปสร้างกันอยู่ที่ทุ่งนานะคะตรงนี้ก็มาฝากเขาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเอาไปไว้ข้างนอกอุปกรณ์เรายังไม่ครบนะคะเราก็ ช่างยังไม่ว่างนะคะกลัวว่าเอาไปไว้แล้วจะหายนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าอู้ระวังเด้อนะคะ <laughs> นะคะกลัวว่าจะหายนะคะก็เอามาฝากไว้ก่อนนะคะฝากเขาไว้ก่อน เวลาสร้างเราก็ค่อยทยอยออกไปนะคะรวบรวม อุปกรณ์นะคะว่าได้อะไรบ้างแล้วนะคะก็เอามากองกองไว้ก่อนนะคะคุณแม่จ๋า เวลาได้ครบหรือช่างพร้อมก็จะได้ขึ้นนะคะ ขึ้นเสาขึ้นโครงไปรวดเดียวเลยนะคะ <laughs> นะคะตอนเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตนะคะให้ดูกันไปเรื่อยๆนะคะว่าได้อะไรบ้างแล้วขาดเหลืออะไรบ้างนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะตอนนี้ก็ได้เสานะคะก็โครงสร้างมาบ้างนะคะแต่ว่าโครงสร้างยังไม่ครบนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าแต่ว่าเสาครบแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญท่านใดนะคะอยากจะเมตตาคุณยายกับน้องๆนะคะก็เรียนเชิญได้เลยนะคะเราก็ ดีใจมากๆเลยนะคะ น้องช้างจะได้กลับมาอยู่บ้านเราไวๆนะคะ ตอนนี้ก็ไปอาศัยนะคะที่ หมู่บ้านศาลานะคะ เป็น ที่ของคุณปู่คุณย่าเขาอยู่ก่อนนะคะ ตั้งแต่กลับมาก็สี่เดือนกว่านะคะ จะห้าเดือนแล้วยังไม่ถึงบ้านนะคะ น้องช้างสามเชือก นี่ก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ จะพาน้องช้างกลับบ้านนะคะ สร้างบ้านรอนะคะ เพราะว่า แดดร้อนมากๆนะคะ ที่นี่ต้องมีบ้านนะคะ ไม่มีบ้านก็ กลับมาไม่ได้ ไม่มีที่พักเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าถึงไหนแล้วนะคะ บ้านของน้องลำพูนของเรานะคะ อุปกรณ์นะคะ ได้อะไรมาบ้างแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาคุณยายกับน้องช้างของเรามานะคะ ขอให้ทุกทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าคุณพ่อคุณแม่จ๋า นะคะช่วยเหลือคุณยายกับน้องๆนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มาจากคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะที่นะคะ รวมด้วยช่วยน้องช้างของเรามาทุกท่านเลยนะคะ ทุกตะกร้ามีความหมายสำหรับน้องช้างนะคะ ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ อุปกรณ์ที่กองอยู่ตรงนี้มาจากคุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกท่านเลยนะคะอู้
มีแต่ปลายทางไอ้เก้จะลบแล้ว
<laughs> นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะขออนุญาตทำการ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้างแล้วนะคะ สายไฟก็มาแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ควาน ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ อุปกรณ์ไฟก็ครบแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เหลือแต่จะ ตั้งแล้วก็รอช่างมาต่อสายไฟเลยนะคะ อุปกรณ์เราซื้อมาไว้แล้วนะคะ ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่นำแสงสว่างให้กับน้องช้างนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะอัปเดตให้ ให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ เรื่อยๆเลยนะคะว่า อะไรยังไงถึงไหนแล้วนะคะ ได้มา ลงตรงไหนแล้วนะคะ อยู่ยังไงนะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะก็ขออนุญาตทำการ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณยายกับน้องช้างของเราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ้า ค่ะสวัสดีค่ะ